เช้ามานะคะ เปิดประตูหน้าบ้านเจออันเนี้ยวางอยู่ค่ะ คือมาถึงเร็วไปไหมอะ เมื่อวานใช่ไหมที่เราเพิ่งบอกว่าของเรไม่มี พอของเรไม่มีเสร็จปุ๊บ มีก็กดสั่งตอนนั้นเลยค่ะ ตอนเย็นประมาณแบบ4 โมง 5 โมงใช่ไหมคะ เนี่ย ตอนเนี้ย ตอนเช้า 8 โมง ของมาถึงแล้ว เฮ้ย เร็วเกินไปแล้ว สั่งอเมซอนนะคะเนี่ย เร็วไปไหนอะ อ่ะ น้องเรเอาไปลูก ของหนูมาทันใจมาก ไม่ต้องได้รอเลยอ่ะ โอ้โห และดูลิลี่ เพื่อนเขาได้ของใหม่แล้วก็ทิ้งของตัวเองไว้ตรงเนี้ย จะไปเอาของเขา นั่นไง ลีลี่นี่นะ มาของหนูอยู่นี่ลีลี่ เมื่อวานนี้นะเขาเล่นโยนบอลกับน้อง ไม่รู้โยนกันยังไงค่ะ นู่นอยู่ในซอกตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปเอาก่อน โอ้โห เอ้ยจ้า เมื่อคืนมันมืดเกินไป บอกให้นะเขาเดินเข้าไปเขาก็ไม่กล้านะคะ โชคดีเรายังตัวเล็กอยู่เข้าได้ <laughs> อุ้ย ข้างๆนี่โรงงานแต่ก่อนสังกะสีเขาเน่ามากเลยนะ เขามาทำให้ใหม่ เขาว่ามาแบบเหมือนเกรงใจเรา ถ้าเกิดมันแบบมีลมแรงหรือมีอะไรเขากลัวสังกะสีจะปลิวมาโดนบ้านเรา ได้แล้ว ร่องรอยสังกะสีเก่าเขา มันเก่ามาก นี่คืออะไรใครเอามากองลูก ทำไมมากองรวมกันได้ขนาดนี้ ฮะ บอล เอาจัดรองเท้าอยู่เหรอคะ เอาเด็กดีแล้วนะคะ อยู่ดีก็มาจัดรองเท้า ให้มาไปทำความสะอาดตรงนั้นเหรอ โอเค โอเค
違う。ここ。
เอามันมีกลิ่นเหม็นใช่ไหม เหมือนแมวแอบมาฉี่ เดี๋ยวมาดูให้
ママずっとね。
คู่ไหนมันเล็กก็เอาออกมาทิ้งเลยก็ได้นะลูก รองเท้าหนูเก่าๆอ่ะ แล้วเขาทำไม แล้วทำไมเอาหันหัวหันหน้าออกมาทางนี้เหรอ รองเท้าอ่ะ อันนี้เล็กแล้วไหม ถ้าเล็กแล้วก็ทิ้งเลยลูก น่าจะเล็กแหละมั้ง เนี่ย มันจะแบบว่าบางทีประตู คือพอน้องวิวเขาแอบเปิดประตูปุ๊บ แมวตัวอื่นก็จะพากันกรูออกมาใช่ไหมคะ แล้วบางทีก็มาฉี่แถวๆเนี้ยค่ะ ก็ต้องมาเช็ดออก นี่คือรองเท้าที่เล็กแล้วนะคะ ใส่ไม่ได
これは
้
多分ママ。
อันนี้คือส้นสึกหมดแล้ว อันนี้ทิ้งได้ จริงๆ อันนี้สภาพดีนะ เอาไปซักแล้วอาจจะลงขายต่อได้หน่อย อันนี้เอาไปซักก่อนลูกสภาพดีอยู่ อันนี้ก็ส้นสึกเกิน อันนี้ก็ทิ้งได้ อันนี้เอาไปขายได้เพราะว่าสภาพดีมากแทบไม่ได้ใส่ แล้วหมาชอบไงมันน่ารักเห็นไหมลูก นี่ก็สภาพดีหนูไม่ค่อยได้ใส่ไงเห็นไหม
これも履けないよ。
อันนี้ก็ส่งลงขายได้ นี่ก็จริงๆสภาพดีนะคะเนี่ย เอ้าลีนะมันคนละสีอะลูกมันมีอีกข้างหนึ่งไหมอ๋อมีอีกข้างหนึ่งนี้มี2คู่ใส่ไม่ได้แล้วมันเล็กเกินไปมาก แต่ว่าสภาพก็คือยังดีอยู่เอาไปซักแล้วก็ลงขายได้ อันนี้ก็เป็นคู่ที่ใส่น้อยมากนะคะเนี่ยสภาพดีมาก เก็บไว้ว่าจะลงขายหลายปีแล้วก็ไม่เคยได้วางลงขาย <laughs> ก็เก็บต่อไป <laughs> คู่นี้ก็ใส่น้อยเหมือนกันค่ะเนี่ยสภาพสวยดี
もうこれ履けれない。
ใส่ไม่ได้เหรอลูก
うん。
อ๋อเล็กอย่าง
これずっと履けない。
นี้ อันนี้ก็ของ ดูสภาพยังดีอยู่เลยนะ อะไรที่มันสภาพดีก็จะลงขายก็ไม่เคยได้ลงขาย เพราะไม่ว่าง
これ。
<laughs> หนูเอาชั้นออกมาทำไมลูก
あ、何なんて言った？何も聞こえない。
ไม่แล้วเอาออกมาทำไมเนี่ยชั้นวางอ่ะ เอา นี่มันรองเท้าใครอะลูกทำไมมันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มีในตู้เหรอ
うん。
เฮ้ยของใครอะไหนถอดออกมาดูสิ มันใส่อะไรทำไมหนูใส่ได้มันคืออะไรของใครเนี่ย <laughs> เฮ้ยเราซื้อมาให้ใครทำไมคิดไม่ออกเลย
ちょうどいい。ちょうどいいよ。いいの。
เฮ้ย จริงเหรอนี่มันรองเท้าอะไรใครซื้อมาตอนไหน
ママ、雲、雲。
เนี่ยคือแบบ
家雲だよ。
จนลืมไปเลยค่ะไม่รู้ซื้อให้ใครของเลโอหรือเปล่า
海雲？決めてから、こうしてくれるから。
ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนว่าเรามีคู่นี้ในบ้านด้วย
ママいる。ママやっぱ。
อุ๊ยดีนะมาจัดให้ซะแบบเรียบร้อยเลยค่ะงามเลยทีนี้ ระบาดทำความสะอาดในบ้านไม่พอนะคะทำความสะอาดนอกบ้านอีกนี่ กวาดขยะมากองไว้ให้ตรงนี้อย่างสวยงามโอ้โหเดี๋ยวออกไปส่งลิคุที่บ้านเพื่อนนะคะแล้วก็เลยไปอีออนแล้วก็เอาราวผ้าไปให้น้องเขาด้วยค่ะที่บ้านแม่น้ำ วันนี้มีลิคุกับลินะไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ไปส่งลิคุที่บ้านแล้วเพื่อนไม่อยู่บ้านนะคะก็เลยนี่เลยมาที่บ้านแม่น้ำค่ะ เอาของมาให้น้องๆเขาก่อนนะแล้วค่อยไปซื้อของที่อีออนนะคะนี่ลองมาอีกทางหนึ่งนะคะเป็นทางที่แบบว่าเลียบแม่น้ำตรงที่ตรงนู้นจะมีต้นซากุระค่ะ ถ้าเรามาตรงนี้นะคะจะแบบใกล้บ้านเรามากเลยปกติเราจะไปอ้อมเพื่อแบบเลี้ยวตรงถนนใหญ่หน่อย อันนี้ลองตรงนี้ดูถึงเลยจริงๆด้วย เพียงแต่ว่าถ้ามีรถสวนมามันจะยากหน่อยนะเพราะทางมันแคบมันไม่ใช่วันเวย์นะคะเนี่ยมันเป็นแบบทางวิ่งได้2คัน วิ่งยังไงก่อน ต้องหลบอะค่ะเนี่ยค่ะพอออกตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็เป็นบ้านเราแล้วค่ะ อันนี้ก็ต้นซากุระ นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะเลี้ยวมาปุ๊บถึงเลย เอาที่แขวนเสื้อไปให้น้องเรีย ยบร้อยทีนี้เราก็ไปอีออนกันต่อเลยค่ะ ไปเอากางเกงที่เมื่อวานไปตัดขาไว้นะคะ ไปเอากางเกงก่อนเลยนะคะ ไม่งั้นจะลืม ริคุมาดูรองเท้านะคะริคุเท้าแบบเท้าใหญ่ขึ้นรองเท้าคับแล้วเขาอยากได้คู่แบบนี้นะคะอุ้ยหนูเขาบอกว่าเหลือคู่เดียวอ่ะลูกแบบเนี้ยไซส์อะไรอ่ะนี่จูนี่เต็งกบได้ไหมลูก22 ครึ่ง คู่เก่าหนู22ได้ไหมถ้าได้ก็เอาเลย เหลือคู่สุดท้ายพอดีพอดีอ้าวมันแบบเดิมไหมเนี่ย
うん
มันคล้ายๆแบบเดิมเลยอะ
さ、大きいんだけど。
ก็มากินข้าวที่ฟู้ดเซ็นเตอร์นะคะ
こっちも。
อ๋อ
汚い。
เออนิคุบอกว่าเขาเช็ดโต๊ะไม่สะอาดนะคนที่นั่งก่อนหน้าก็เลยต้องมาเช็ดเองก่อน ป้าป่าไม่อยู่นะคะป้าป่าเขาบอกว่าเขาขอไปรอที่รถนะคนเยอะเกินไปเขาไม่อยากจะแบบนั่งกินที่นี่เดี๋ยวเขาซื้อกลับไปกินที่บ้านอ่ะก็แบบว่าคนเยอะเกินไปอ่ะป้าป่าเขาก็ไม่ค่อยอยากจะ อยู่ในที่คนเยอะนะคะ ก็เลยโอเคเดี๋ยวนั่งรอเดี๋ยวเรากินเสร็จเราค่อยโทรบอกป้าป่าแล้วก็ไปซื้อของในซูเปอร์กัน มาต่อกัน อันนี้เป็นแกงกะหรี่นะคะของนี่นะก็คือเหมือนเดิมอีกแล้วอูด้งอีกแล้ว
いや、めちゃく
แล้วก็ potato อ่ะ ของนี้ก็เป็น มิโซะคัตสึด้งนะคะข้าวหน้าหมูทอดราดด้วยน้ำซอสมิโซะ ของนี้นะก็ใส่เพิ่ม ตัวคัตสึนะคะคัตสึก็คือตัวหมูทอดเนี่ยค่ะ อาหารตาม food center ก็จะประมาณนี้ค่ะแบบง่ายๆทั่วๆไปนะคะ ราคาก็เท่าไหร่ล่ะเนี่ยลืมดู อ๋อของมีนี่790 เยนนะ คิดง่ายๆสักแบบจานละ800 เยนละกัน8ก็ประมาณ200 บาทอะ คือเขาให้ข้าวเยอะมากๆนะคะเนี่ยรอดูว่าลีน่ากินหมดไหม เลโอไม่อยู่ด้วยสิ เลโอเพื่อนมาบ้านก็แบบอีออนแถวบ้านเรานะคะมีร้านอาหารเนี่ยอยู่1 2 3 4 4ร้านว่างอยู่2ร้านยังไม่มีร้านไหนมาเปิดใหม่เลยก็คิดว่ามันแบบ มันขายไม่ค่อยดีอะสาขาอีออนสาขาคนน้อยแล้วไปดูสาขาอื่นที่เราไปกันอะโอ้โหร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดห้างร้านก็ใหญ่ทำไมอีออนบ้านเรามันเล็กอะ <laughs> แต่ก็ว่าแหละอีออนบ้านเรามันแบบ เมืองเล็กอะค่ะเมืองเล็กคนไม่ค่อยมีร้านค้าก็น้อยแต่ก็ยังดีให้มีอีออนให้เราได้มาซื้อของอะไรได้อยู่ ได้ นี่มีการบอกว่าใครที่มานั่งต่อโต๊ะที่เขานั่งนะคะ โชคดี ลัคกี้ เพราะว่าเขาทำให้สะอาด อุ๊ย ยกไปเก็บให้น้องด้วยอ่ะ ใจดีจังเลย
うん。
มามองหาผักบุ้งทุกสัปดาห์ไม่เจอเลยสักครั้งเดียว ทำไมเขาไม่เอามาขายแล้ว
うん、うまそう、キュウリ。
คือเขาทำเอาไว้เป็นเซตๆนะคะเช่นอันนี้สำหรับเป็นคาเล
え、すごっ、うまそう。
อันนี้สำหรับทำยากิโซบะ อันนี้สำหรับใส่ราเมงเขาเขียนบอกไว้หมดเลยค่ะ คือแบบเด็กบ้านเราเขาไม่ค่อยชอบกินปลาเนี่ยค่ะเขาเรียกปลาอะไรปลาแซลมอนน่ะค่ะเลยไม่เคยซื้อเลยมาซื้อกุ้งกับปลาหมึกเหมือนเดิมนะคะของชอบ <coughs> แนวอาหารเบนโตะนี่คือแบบเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ คือมาคิดไปมาค่ะจริงๆแบบพวกเบนโตะอะไรพวกนี้ไม่แพงนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะสมมุติ500เยนใช่ไหมคะได้หมูชิ้นหนึ่งใหญ่ๆคือตัวหมูอะเราไปซื้อเป็นแพ็กอะก็แบบ300-400เยนแล้วไหมอะคะ ก็แสดงว่าอันนี้เขาทำอะไรกินได้เลยต่างหากง่ายกว่าเยอะเลย เนี่ยก็ได้ตั้งหลายอย่างก็400เยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วอะพวกเบนโตะอะมันก็คุ้มอยู่นะคะไม่ต้องเสียเวลาทำด้วย 10% ลูกไหนๆๆอันนี้โอ๊ย20%
買うの？
อืมก็ถูกอยู่นะอืมเอาอันนี้แล้วกันลดราคานี่เราก็เน้นซื้อที่แบบเขามีตัวลดสี
バーベキューする。はい、こっちが見た目的にうまそう。
เหลืองๆเนี่ยค่ะ ก็เน้นซื้อหมูซื้ออะไรไปไว้นะคะให้เขาทำกันกินกันเองค่ะใครอยากทำอะไรก็หยิบทำได้เลยนี่เอาช้อนลดราคาลูกเอาอันลดราคา อุ๊ยน่ารัก เนี่ยเขาต้องแบบพยายามหาความน่ารักมาใส่
ケチャップ
มาหาซอสหอยนางรมอยู่ลูก
ライスペーパー。
อันนี้ไม่มีอันนี้มีแต่น้ำปลาแล้วก็ น้ำอะไรเขาเรียกว่าพริก อันนี้ ขวดเล็กๆ นี่เอาขวดใหญ่ไปเลยขวดเนี้ยนะคะ700เยนคือที่นี่อาหารกระป๋องไม่ได้ถูกนะคะเนี่ย ปกติแล้วอาหารกระป๋องมันควรจะเป็นแบบอุ๊ยของแบบปลากระป๋องราคาถูกใช่ไหมไม่ใช่นะคะเนี่ยอันหนึ่งอะ354เยนเลยนะคะ ซื้ออันนี้ส่งไปให้คุณตาก่อนนะคะคุณตาบอกว่าอยากชิมคุณตาเห็นมีลูกค้าสั่ง แล้วมันต่างกันยังไงล่ะนี่เอาอันนี้แล้วกันอยากทำแพนเค้กนะคะอันไหนลูกอันนี้ไหมอันนี้เป็นแบบแพนเค้กฟัวๆ พวกขนมปังนะคะ คือคนญี่ปุ่นเขานิยมกินขนมปังกันมากนะคะ เพราะว่ามีแบบเยอะมากหลายแบบสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวให้เลือกขนมก่อนนะคะ รู้สึกของแพงขึ้นไหมคะเนี่ย ซื้อไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ 13,000 เยน มาบ้านแล้วทำไมหนูดูรักกันดีจังอะสองคนเนี้ย <laughs> ทำไมมันแบบอยู่ แนบเคียงกันขนาดเนี้ยลูกอะ โอ้ยมืดมากเลยค่ะ ตอนนี้5 โมงเย็นนะคะ แล้วดูบรรยากาศ5 โมงเย็น โอ้มาม่าซื้อมาให้3อันทำไมต้องแย่งกันนะคะ สองคนเนี้ยฮะ มาเล่นบอลลูกเลย เลยบอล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 ไม่เอาบอลอีกเอา เลของหนูก็มีแต่มันมาเห็นหนูแบบคาบอยู่5วิหนูก็เลิกอ่ะเพราะอะไรหนูไม่ชอบใช่ไหม นี่ให้เลโอช่วยประกอบเก้าอี้นะคะแล้วก็โต๊ะด้วยค่ะอีกเซตหนึ่งเพื่อจะเอาไปไว้ที่บ้านแม่น้ำนะคะเพราะว่าเอาไว้ชั้น1ค่ะ ให้น้องเขาเอาไว้เรียนกันเรียนออนไลน์ได้นะคะเพราะว่าโต๊ะมันไม่มีค่ะชั้น1เผื่อแบบว่ามีใครที่จะมาอยู่ที่บ้านนี้เราก็แบบทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะเอาไว้เป็นโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ work from home อะไรอย่างนี้แต่ว่ามา work from home ที่ญี่ปุ่น เสร็จเร็วมากเขาบอกเขาจำได้ที่แบบทำอันที่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรายกไปบ้านนั้นกันหนูทำโต๊ะเลยลูกเดี๋ยวมาจะได้เอาขึ้นรถป้าป่าไป นี่เขามีข่าวหมูเด้งด้วยค่ะอุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่ข่าวเป็นแบบรายการเอามาออกหมูเด้ง <laughs> เนี่ยนี่ค่ะหมูเด้งหมูเด้ง <laughs> แบบว่าประมาณแบบที่เมืองไทยมีน้องหมูเด้งกำลังดังอะไรอย่างเงี้ย เป็นรายการวาไรตี้นะคะนี่แอบเห็นน้องหมูเด้งละเอ๊ะ น่ารักอ่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปหาน้องหมูเด้งเหมือนกัน <laughs> อยากไป อุ๊ยอุ๊ยทำไมแบบรายการเนี้ยถ่ายเมืองไทยพูดเกี่ยวกับเมืองไทยอันนี้เรื่องอื่นนะคะเมื่อกี้บอกว่าคนไทยมีอันนึงที่ชอบผ่าตัดแบบทำซิกแพค อุ๊ยตอนนี้เขาบอกว่า อาหารไทยอ่ะจริงๆมันมี image ว่าแบบถูกใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะต้มยำกุ้ง300 เยนแต่ตอนนี้1,300 เยนแล้วนะ ทำไมเขียนว่าผัดกะเพราตอนนี้1,100 เยน200 กว่าบาทเลยเหรอเกินไปไหมอ่ะ เฮ้ย อ๋อแล้วเขาบอกว่า ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ที่เมืองไทยคือข้าวของอาหารการกินแพงขึ้นมาก นี่แล้วก็เขามีอีกอันนึงนะคะพาไปร้านน่าจะเป็นโกดังมือสองนี่ค่ะนี่ค่ะ อ๋อคนเข้าไปแบบว่าเข้าไปร้านมือสองโกดังมือสองญี่ปุ่น แต่พอเรโอเห็นนี่โนี่มันคิมบูนี่นะคิมบูที่ร้านที่มือสองที่เราไปอะแล้วขายถูกๆใช่ๆอย่างนั้นเลยแหละเนาะถ้าคิดถึงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อ๋อเขาซื้อไปแบบร้านอาหารก็ซื้อไปใส่ อ๋อ เนี่ยโต๊ะก็เสร็จแล้วนะคะด้วยความรวดเร็ว เอถ้าไปตอนนี้แต่ป้าป่ากินเบียร์แล้วป่าขับรถให้ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวอาจจะไปพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกัน แล้วเขาก็พูดถึงว่าตอนเนี้ยค่ะบริษัทญี่ปุ่นน่ะที่เมืองไทยอ่ะคนสมัยเนี้ยไม่นิยมจะทำงานบริษัทญี่ปุ่นแล้วเพราะว่าเงินเดือนน่ะได้น้อยกว่าบริษัทไทยหรืออะไรอีก กำลังจะมาเก็บขยะว่าจะเก็บลังทิ้งแล้วหนูอะไรอยู่ในเนี้ยคะเจสซี่ <laughs> เนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้เอาไปกัน
ถ้าว่ากันไหนคลิปกันนะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะจะแน่
Up in the end. All the way I thought that you'd be here with me. Though I messed up everything.